สำหรับกลุ่มพวกเรานะครับจะเดินทางออกไปกันที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณอ่าวคุ้งกระเบนนะครับจังหวัดจันทบุรี ซึ่งความพิเศษของศูนย์นี้ก็คือเป็นเพียงศูนย์การศึกษาเดียวครับที่ดูแลเรื่องการจัดการทรัพยากรชายฝั่งและการประมงนะครับเพราะว่ามีพื้นที่อยู่ติดชายฝั่งครับ โดยจุดประสงค์หลักที่มีการจัดตั้งศูนย์การศึกษานี้ขึ้นมานะครับก็เพื่อที่จะศึกษาค้นคว้าแล้วก็ทำการวิจัยครับเพื่อนำไปสู่การพัฒนาอาชีพของชุมชน ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นเกษตรกรและก็ประมงในพื้นที่ของอ่าวคุ้งกระเบนครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่
ศูนย์ศึกษา การพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน
อันเนื่องมาจาก พระราชดำริ เย้
หลังจากที่พวกเราเดินทางมาถึงที่ศูนย์แล้วนะครับ ส่วนแรกของศูนย์ที่พวกเราได้เดินทางไปเยี่ยมชมเลยก็คือ สถานที่เพาะพันธุ์และอนุบาลสัตว์น้ำครับ ซึ่งก็มีการเพาะพันธุ์แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ของสัตว์น้ำมากมายนะครับ ทั้งกุ้งขาว กุ้งแชบ๊วย ปลากระพง ปลากระบอกนะครับ นอกจากนี้เนี่ยพวกเราก็ยังได้มีโอกาสฉีดฮอร์โมนให้กับแม่พันธุ์ปลาอีกงนะครับ เพื่อการผสมพันธุ์ในภายหลังด้วยครับ ทางศูนย์นะครับยังได้อนุญาตให้ชาวประมงหรือเกษตรกรท้องถิ่นที่สนใจมาเข้าร่วมการพัฒนาและศึกษาสายพันธุ์ปลาครับเพื่อนำสายพันธุ์ปลาที่พัฒนาได้ไปทำธุรกิจต่อยอดนะครับเหมือนกับบ้านของเกษตรกรท่านนี้เลยครับที่ได้นำสายพันธุ์ปลาที่ได้จากศูนย์ไปพัฒนาจนประสบความสำเร็จครับ
สำหรับในส่วนของวันที่สองนะครับ ในช่วงเช้า พวกเราได้เข้ารับฟังการนำเสนอเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการเหล่านี้มุ่งเน้นถึงการเสริมสร้างผลประโยชน์ของประชาชน โดยคำนึงถึงบริบททางด้านภูมิศาสตร์และสังคมศาสตร์ของพื้นที่เหล่านั้น หรือภูมิสังคม ซึ่งสามารถนำมาเชื่อมโยงกับหลัก เอส ดี จี ได้โดยตรง โดยในส่วนนี้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน ซึ่งอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของกรมประมง ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับพื้นที่ริมชายฝั่งทะเล และการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ อย่างไรก็ดี นอกจากประเด็นด้านการประมงแล้ว ทางศูนย์ก็ยังมีหน้าที่ในการผลักดันโครงการอื่นๆ ที่เป็นการสร้างและพัฒนาทางเลือกอาชีพเช่นกัน ซึ่งในส่วนนี้ในช่วงเช้าคณะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะเห็ดเศรษฐกิจ และการผลิตผักปลอดสารพิษผ่านเทคโนโลยีชีวภาพ ต่อมาในช่วงบ่าย พวกเราได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของลุงนวล ซึ่งเป็นชาวบ้านผู้ที่นำองค์ความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้จนประสบความสำเร็จในหลากหลายด้าน เช่น การทำสวน และการเลี้ยงหอยนางรม โดยในส่วนของการเลี้ยงหอยนั้น ลุงนวลได้อธิบายเกี่ยวกับทั้งการเพาะเลี้ยงหอยในธรรมชาติและในบ่อดิน หลังจากนี้คณะของเราได้ศึกษาเกี่ยวกับการปลูกหญ้าแฝกเพื่อว่าเป็นการดูแลรักษาหน้าดิน ตั้งแต่การผสมดินที่เหมาะสมสำหรับรากหญ้าแฝก จนถึงการเก็บเกี่ยวหญ้าแฝกมาเพื่อเพาะพันธุ์ต่อไป โดยท้ายที่สุดในช่วงเย็น พวกเราได้เข้าสำรวจและเรียนรู้เกี่ยวกับป่าโกงกาง ตั้งแต่ประโยชน์ของป่าโกงกาง วิถีชีวิตของต้นโกงกาง การแยกแยะประเภทต้นโกงกาง ยันถึงความสำเร็จของศูนย์ในการฟื้นฟูพื้นที่ป่าโกงกาง
ในวันที่ สาม นะครับ คณะของพวกเราเดินทางไปศึกษาที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองมะลิประเวศวิทยาครับ เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนกับครูใหญ่เกี่ยวกับการดำเนินงานของโรงเรียน และร่วมทำกิจกรรมกับน้องๆ เพื่อศึกษาการส่งเสริมด้านการเกษตร การปศุสัตว์ และการประมงครับ โดยหนึ่งในภารกิจหลักของโรงเรียนแห่งนี้ คือการส่งเสริมให้นักเรียนนำความรู้และทรัพยากรจากศูนย์ มาขยายผลให้กับชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม
ในตอนบ่ายค่ะ พวกเราได้เดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแห้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ตำบลพลิ้ว อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ปัจจุบันโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแห้งอยู่ในระหว่างการดำเนินการก่อสร้างทำนบดินและทางน้ำล้น ซึ่งคาดว่าทั้งโครงการจะดำเนินการแล้วเสร็จในปี สองห้าหกแปด อ่างเก็บน้ำจะสามารถเก็บกักน้ำเพื่อส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรได้มากกว่า สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ และต่อจากนั้นพวกเรายังได้เดินทางไปศึกษาระบบชลประทานที่คลองภักดีรำไพ ทำให้เห็นว่าการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำที่ดี จะทำให้มีน้ำเพียงพอที่จะช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรและสวนผลไม้ รวมทั้งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ เสริมสร้างอาชีพการทำประมงน้ำจืดให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีเศรษฐกิจชุมชนที่มั่นคงตรงตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
เราเริ่มวันที่ สี่ ด้วยกิจกรรมเรียนรู้เพาะเลี้ยงสาหร่ายผักกาดทะเลและการแปรรูป เพื่อช่วยเพิ่มมูลค่าผลิตผลให้แก่เกษตรกร เกษตรกรสามารถเก็บเกี่ยวสาหร่ายไปขายและคืนทุนได้ภายใน สาม สัปดาห์ และเมื่อแปรรูปแล้วยังสามารถเพิ่มมูลค่าได้เพิ่มขึ้นถึง สิบ เท่า ซึ่งจะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนให้แข็งแกร่ง นอกจากนี้พวกเรายังได้เรียนรู้การนำสาหร่ายผักกาดทะเลไปประกอบอาหารอีกด้วย ในช่วงบ่าย พวกเราเดินทางไปที่ชุมชนสำเภาคว่ำและได้รับการอบรมเรื่องธนาคารปูม้า เพื่อรักษาปริมาณปูม้าในท้องถิ่น หลังจากนั้นพวกเราได้ลองทำบล็อกอิฐปูนที่มีส่วนผสมของขยะพลาสติก ซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีการรีไซเคิลขยะพลาสติกตามชายฝั่งทะเล กิจกรรมเด่นของวันที่ สี่ คือการร่วมเพาะกล้าโกงกางบริเวณชายฝั่งของชุมชน ลักษณะพิเศษของการปลูกป่าโกงกางที่เราได้เรียนรู้จากชุมชนสำเภาคว่ำ คือการเพาะต้นกล้าลงในกระบอกไม้ไผ่เจาะรู ซึ่งนอกจากจะช่วยปกป้องต้นกล้าจากคลื่นแล้ว ยังย่อยสลายได้ตามธรรมชาติอีกด้วยเพรียงทะเล
สำหรับกิจกรรมในส่วนของวันที่ ห้า ศูนย์ได้แจ้งให้พวกเราทราบว่าตอนเช้าจะมีกิจกรรมร่วมกับเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ซึ่งคณะจะต้องเดินทางเข้าป่าเพื่อจัดทำฝายชั่วคราว โดยใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ ในการสร้างฝายครั้งนี้ พวกเราได้ตอกไม้ไผ่บนพื้นผิวของลำธาร พร้อมทั้งมัดไม้ไผ่ด้วยกันเพื่อสร้างโครงสร้างของฝาย ก่อนนำหินมาเรียงกันเพื่อสร้างความแข็งแรง แม้ว่าการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่พวกเราก็มีความทุ่มเทในการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้สามารถสร้างฝายให้แล้วเสร็จก่อนเที่ยงวัน หลังจากดำเนินกิจกรรมสร้างฝายแล้ว พวกเราได้เดินทางไปยังบ้านพี่จักรชัย เพื่อเรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างพอเพียงตามพระราชดำริ นอกจากนี้ศูนย์ยังได้จัดกิจกรรมทำอาหารร่วมกับพี่จักรชัย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้พวกเราเห็นว่าการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง คือการนำวัตถุดิบที่อยู่ใกล้ๆตัวมาใช้ ทั้งนี้กิจกรรมทำอาหารถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานมากที่สุด เนื่องจากภารกิจในช่วงเช้าที่แสนสุดจะทรหดทำให้พวกเรารู้สึกหิวมาก การได้รับประทานอาหารจากฝีมือตัวเอง จึงเป็นเหมือนรางวัลที่ดีที่สุดของวันนั้น
ในส่วนของวันที่ หก กลุ่มของเราได้ออกเดินทางไปยังศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริจังหวัดระยอง โดยได้รับฟังการบรรยายถึงเหตุผลในการริเริ่มโครงการ หลังจากนั้นพวกเราได้เข้าชมฐานการปลูกดอกบัวและไม้สวยงาม รวมถึงได้ทำกิจกรรมปลูกดอกบัวสายและดอกบัวฝรั่ง นอกจากนี้แต่ละคนยังได้ดอกบัวที่ตัวเองปลูกไปปลูกที่บ้านด้วย ถัดไปเราได้เข้าฟังการบรรยายวิธีการเพาะพันธุ์ปลานิล รวมทั้งดูสายพันธุ์ปลาพระราชทานชนิดต่างๆ ก่อนที่จะพักเที่ยง คณะได้เข้าชมหอเฉลิมพระเกียรติในเมืองพระมหาชนก และได้รับชมพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยในการเยี่ยมชมครั้งนี้ นอกจากเราจะได้รับชมพระราชกรณียกิจต่างๆแล้ว เรายังมีโอกาสขึ้นดูวิวของอำเภอปลวกแดงด้วย หลังจากทานข้าวกันแล้ว คณะได้เข้าร่วมกิจกรรมการเพาะแหนแดง ซึ่งเป็นพืชที่ใช้ประโยชน์ได้ทั้งในการเป็นปุ๋ยและอาหารสัตว์ กิจกรรมปศุสัตว์ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เราได้เข้าไปดูพันธุ์ไก่ท้องถิ่นชนิดต่างๆ รวมไปถึงการดูสัตว์ที่ใช้ประโยชน์ได้ทั้งในแง่เนื้อ นม และไข่ ต่อมาเป็นกิจกรรมการทำน้ำหมักชีวภาพ โดยคณะได้ร่วมทำกิจกรรมน้ำปุ๋ยหมักโดยใช้สารอินทรีย์ เพื่อการปรับปรุงบำรุงดิน และลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตร ท้ายสุดสำหรับการทำกิจกรรมในครั้งนี้ คือการเรียนรู้ด้านข้าว โดยคณะของเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการให้มีโรงสีให้แก่เกษตรกรมาใช้สีข้าวได้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย นอกจากนั้นกลุ่มของเรายังได้ร่วมกันดำนา ด้วยวิธีการดำนาแบบดั้งเดิม ซึ่งทำให้เราเข้าใจชีวิตเกษตรกรมากยิ่งขึ้น และทำให้เราได้ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ